แดดก็ฮ้อนได้ฮ้อนดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องแฟนรายการครับ วันนี้ก็คือเก่าแล้วครับฮ้อนแดดฮ้อนนี่มาหาไรมองไรด่างคือเก่าแล้วครับ อยู่เฮียนก็อยู่บ่เป็นตาอยู่มันฮ้อนมันเอาคักหลายครับ หาเอาสิมาหาไรปลาหักกล้วยหา หยังจักหน่อยนี่ ครับ บาทแรกก็ไล่ขึ้นมาก็ถืก ปลากล้วยติดมานำ 2-3 ตัวครับ สิไปกลางรอบปลาผักโป่งเบิ่งว่าได้ปลาหยัง นี่ครับ กลางผักโป่งนี่ก็มีปลาบักแปบกับปลาซิวอ้าวครับปลาซิวใหญ่ซิวหยัง ขาวอยู่ไทยก็มาหันมองนะครับ ปลาใหญ่ก็มอง พอได้อยากได้กินอยู่ครับอีสานบ้านเฮาหาอยากหากินตามวิถีชีวิต ชาวอีสานบ้านเฮานะครับ ปลาขาวปลานี่ครับปลาตัวน้อยๆเนี่ยก็ไข่อ่องป่องแอ่งแป้งเนี่ยท้องเหลี่ยมมองๆแมงๆครับ เป็นตาอยากตาแซ่บอยู่ครับ ฝ่าฝนชลทานก็บ่ตกลงมาจักเทื่อนะครับมาหาอยากหากินท้องหาปูหาปลาครับ เอาน้ำแข็งมาพร้อม ดองไว้เพื่อสิได้กินสดๆเนี่ยว่าซั่น แยกปลาหมกปลาหยังครับ ปลาปิ้งก็เป็นปิดปลาปิ้งก็ซองน้ำแข็งดองหยังไว้นะครับ พอได้อยากได้กิน ครับอันนี้มื้อนี้เป็นรูปไข่แน่ครับ ได้ปลาแปลกๆครับเป็นปลาซิวอ้าวครับซิวใหญ่ครับ2 เซน 5คาตาหัวนะครับ โอ้เป็นแต่ปิ้งมันครับมันหยดติ่งเลย ว่าจะได้ไปหมกเลยครับปลาซิวอ้าวปลาซิวใหญ่ครับ2 เซน 5เนี่ยคาตาหัวมันเป็นปลาใหญ่ปลาใหญ่ครับ
ซิวอ้าว ซิวก็ซิวใหญ่คัก
โอ้เป็นตาแซ่บอยู่ครับ
แน่ๆ
สิพอได้อยากได้กินเยอะครับ มาฮอดเฮียนแล้วก็
สาวอีไทย
แยกไว้นะครับดังไฟ
ซิวอ้าวไว้ทะมก
ดังหยังขึ้นตัว เข้ามากินก็สวยบ้านครับ ไปแป๊บเดียว แวบเดียววันละไปซอเบิ่งไฮ่เบิ่งนาแล้วก็ถือมองถือหยังไปนำครับ มื้อนี้มีตั้งตาปลาน้อย เอาแหก็เอาแหห่างแหโป้ไปเท่านั้นแหละครับ นี่มีข้าวอีไทยกับแหโป้ได้มาหน่อยหนึ่งครับ ได้หีบเหล็กย่างใหญ่ๆน่ะ ไข่องโป่งเป่งๆนี่ครับพี่น้อง น้องเข้ามาแล้วก็มาเข้าติดตามนะครับเด้อ ฝากช่องนี้เบิ่งช่องนี้นำแน่ครับ นี่ดังไฟขึ้นแล้วสิได้ปิ้งสิหยัง ทาเกลืออีกดีๆนะครับ ตำบักหุ่งขึ้นนี่นะครับ วิถีชีวิตของชาวอีสานเนาะครับเนาะ พี่น้องมาอยากมากินนำกันเด้อครับเด้อ มายัง สวัสดีครับ